รายงานสรุปผลการดำเนินการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement PA ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 ของนายอัครพงศ์วงตาล่า ตำแหน่งครู โรงเรียน Banlaodong จังหวัดมุกดาหาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร
ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครู โดยมีชั่วโมงสอน 19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
องค์ประกอบที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการออกแบบและปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และความต้องการของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความเหมาะสมของเนื้อหากำหนดแผนการสอนที่มีความชัดเจน สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ ใช้รูปแบบการสอนที่หลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาทักษะการคิด การแก้ปัญหา และการประยุกต์ใช้ความรู้ในชีวิตจริง ดำเนินกิจกรรมที่หลากหลายและสร้างสรรค์ พัฒนาสื่อการสอน และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดการเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความน่าสนใจ ตลอดจนจัดหาและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่หลากหลายและทันสมัย ใช้วิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ทั้งการประเมินก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน โดยใช้เครื่องมือที่มีคุณภาพและเชื่อถือได้ แสวงหาความรู้ใหม่ๆ จากการวิจัย การเก็บข้อมูล และการสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อนำมาวิเคราะห์ และสังเคราะห์ แนวทางแก้ปัญหาที่พบ สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ปลอดภัย เป็นมิตร และเอื้อต่อการแสดงออกของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียม ส่งเสริมความมั่นใจ ความคิดสร้างสรรค์ และการทำงานร่วมกัน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และทักษะการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ และการใช้ชีวิตประจำวันในสถานศึกษา
ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดเก็บและพัฒนาข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับผู้เรียน และรายวิชาอย่างเป็นระบบ ดำเนินการดูแลช่วยเหลือและส่งเสริมผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านการเรียน ความประพฤติ และสภาพสังคมจิตใจ ปฏิบัติงานด้านวิชาการ เช่น การจัดทำแผนการสอน การวัดและประเมินผล ตลอดจนงานอื่น ๆ ของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและต่อเนื่อง ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการเพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ
ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการประชุมและนิเทศชั้นเรียน นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้
ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน การพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกลบเศษส่วนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning จากการจัดการเรียนรู้ พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีความสับสน ในการคำนวณ การบวกและลบเศษส่วน ไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้และหาผลลัพธ์ได้ ครูผู้สอนจึงจัดทำข้อตกลงพัฒนางานประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกลบเศษส่วนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning
โดยข้าพเจ้าได้เริ่มจากการศึกษาหลักสูตร เพื่อนำมาออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการเรียนรู้ โดยมีการวิเคราะห์เนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และคำอธิบายรายวิชาอย่างรอบคอบ จากนั้นได้จัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องการบวก และการลบเศษส่วน โดยมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง ควบคู่กันนี้ได้มีการสร้างสื่อการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับรูปแบบกิจกรรม และดำเนินการประเมินผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียน เพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐาน ก่อนที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนที่วางไว้ หลังจากนั้นได้ทำการประเมินผลสัมฤทธิ์หลังเรียน เพื่อตรวจสอบความก้าวหน้า และพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน
ผลลัพธ์ในการพัฒนาผู้เรียนร้อยละ 70 ที่เรียนด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และนำองค์ความรู้มาใช้แก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน